สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปเฉลยข้อสอบ o-net ข้อ 35 และ 36 ครับ เริ่มกันที่ข้อ 35 เลยนะครับ โจทย์ถามว่าในการทดสอบความถนัดของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบเท่ากับ 11 และนักเรียนที่สอบได้คะแนนในช่วง 5 ถึง 14 คะแนนมีจำนวนคิดเป็นร้อยละของนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับข้อใด โอเคครับ หลังจากที่เราได้พิจารณาโจทย์แล้วนะครับ เราก็จะนำคะแนนแล้วก็ความถี่มาหาจุดกึ่งกลางชั้น โดยสูตรจุดกึ่งกลางชั้นเท่ากับค่าของชั้นล่างบวกค่าของชั้นบน หารด้วย 2 จุดกึ่งกลางชั้นก็จะได้เป็น 0 บวก 4 ส่วน 2 จุดกึ่งกลางชั้นก็จะมีคำตอบเป็น 2 นะครับ ชั้นถัดไปเราก็จะสามารถนับนิ้วได้เลยก็คือ 0 1 2 3 4 ก็จะได้ความกว้างชั้นอยู่ที่ 5 ครับ ก็จะเป็น2บวก5เท่ากับ 7 ชั้นต่อไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นบวก 5 ไปเรื่อยๆครับ ก็จะเป็น7บวก5เท่ากับ 12 12บวก5เท่ากับ 17 เราก็จะมาคำนวณผลรวมคะแนนต่อนะครับ โดยจากสูตรผลรวมคะแนนเท่ากับความถี่คูณด้วยจุดกึ่งกลางชั้น ผลรวมคะแนนก็จะมีค่าเท่ากับ 8 35 12คูณ x แล้วก็ 119 ครับ หลังจากนั้นจะคำนวณจำนวนนักเรียนทั้งหมดได้เป็น n เท่ากับ 16 บวก x ลำดับถัดไปก็จะเป็นผลรวมคะแนนทั้งหมดได้เป็นซิกมา fi xi เท่ากับ 162 บวก 12 คูณ x ครับ หลังจากนั้นเราก็จะคำนวณหาค่าเฉลี่ยกันครับ จากสูตรซิกมา fi xi หารด้วย n แทนค่าก็จะเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ 162 บวก 12 คูณ x หารด้วย 16 บวก x ครับ โดยที่โจทย์ให้ค่าเฉลี่ยมาคือ 11 ครับ เราก็จะแทนค่าได้เป็น 11 เท่ากับ 162 บวก 12 คูณ x หารด้วย 16 บวก x ครับ แก้สมการออกมาแล้วก็จะได้ x เท่ากับ 14 ครับผม หลังจากนั้นเราจะพิจารณา n เท่ากับ 16 บวก x ครับ โดยที่ x ของเรามีค่าก็คือ 14 เนาะ เราก็จะเอา 16 บวก 14 เท่ากับ 30 ไปเลยครับ หลังจากที่เราได้จำนวน n มาแล้วนะครับ เราก็จะมาคำนวณช่วงคะแนนสอบ 5 ถึง 14 นะครับ ดูจากช่องที่ 2 นะครับ แล้วก็ช่องที่ 3 จุดกึ่งกลางชั้นที่ 2 กับ 3 ก็จะเป็น 7 บวกกับ 12 ได้คะแนนในช่วง 5 ถึง 14 ก็คือ 19 นั่นเองครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาหาร้อยละของจำนวนนักเรียนกลุ่มนี้ โดยจากหาร้อยละได้คือ คะแนนในช่วง 5 ถึง 14 หารด้วยจำนวน n ก็คือ 19 หาร 30 คูณด้วย 100 นั่นเองครับ จะได้คำนวณค่าออกมาเป็น 63.33 เราก็จะได้คำตอบมานะครับว่า ร้อยละของนักเรียนกลุ่มนี้ก็คือ 63.33% นั่นเองครับ โอเคครับ หลังจากที่เราไปอย่างรวดเร็วในข้อ 35 นะครับ เราก็จะพากันไปต่อในข้อ 36 เลยนะครับ โดยที่โจทย์กำหนดแผนภาพต้นใบมาให้นะครับ เราก็จัดแผนภาพต้นใบคือ 1 คู่กับ 6 ก็คือ 16 ครับ 1 กับ 4 ก็คือ 14 1 กับ 3 ก็คือ 13 ครับ 2 กับ 0 ก็คือ 20 ครับ หลังจากที่เราพิจารณาแผนภาพต้นใบเสร็จแล้วครับ เราก็จะมาจัดเรียงข้อมูลใหม่ ได้เป็นชุดตัวเลขจากน้อยไปมากครับ ก็คือ 3 7 5 13 ครับ หลังจากนั้นเราก็จะคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตจากสูตรซิกมา fi ส่วนด้วย n ครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็จะเป็น 204 204 นี้มาจากการที่นำ 3 จนถึง 31 เนี่ยบวกกันนะครับ ส่วนด้วย 12 ก็คือจำนวนของตัวเลขทั้งหมดมีอยู่ 12 ตัวครับ ค่าเฉลี่ยของเราก็จะหารออกมาเป็น 17 นั่นเองครับ โอเคครับ เราก็จะมาหาตำแหน่งมัธยฐาน MED กันต่อนะครับ ตำแหน่งมัธยฐานเนี่ยก็จะหาจาก n บวก 1 หารด้วย 2 ครับ ก็จะได้ค่ามาเป็น 6.5 เนาะ ต่อไปก็หาตำแหน่งมัธยฐานต่อครับ จะเป็น 16 บวกกับ 20 หารด้วย 2 ครับ ได้ค่ามาเป็น 18 ที่เป็น 16 บวก 20 นี้ก็คือนับจาก 3 ขึ้นมา 6 ครับ แล้วก็นับจาก 31 ลงมา 6 เหมือนกันครับ ก็จะเป็นเลข 16 กับ 20 พอดีนั่นเองครับ โอเคครับ แล้วก็จะมาคำนวณหาฐานนิยมกันต่อครับ ฐานนิยมก็จะหาได้จากจำนวนที่ซ้ำกันมากที่สุดนั่นเองครับ ในที่นี้ก็จะเป็น 22 เนาะ โอเค เราก็จะได้ 3 ค่ามาแล้วนะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยค่ามาตรฐานแล้วก็ฐานนิยม ถ้าสังเกตนะครับ ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยจะมีค่าที่น้อยที่สุดตามด้วยมัธยฐาน แล้วก็ตามด้วยฐานนิยมที่เป็นค่ามากที่สุดครับ คำตอบของเราก็คือข้อ 4 นั่นเองครับ